เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delta Academy นะครับแล้วก็ผม The Best เช่นเคยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอนี้นะครับที่สร้างมานะครับก็น่าจะเป็นเพื่อมือใหม่นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเป็นอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเสริมพื้นฐานให้แล้วกันนะครับอาจจะมีบางอย่างที่ไม่รู้หรือว่ารู้หมดแล้วก็ได้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับค่า point ครับหรือว่าแต้มที่เราทำจากในเกมเนี่ยเอาไปใช้อะไรได้บ้างแล้วก็แต้มเนี่ยสามารถได้รับจากไหนบ้างนะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่สั้นหน่อยนะครับเพราะว่าจะให้กระชับและก็เข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับผมในเกม Delta Force เนี่ยมันจะมีเรื่องของ point เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการเล่นเนาะเพราะว่าแต้มต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าทีมไหนหรือว่าคนไหนนะครับมีแต้มมากกว่ากันฝั่งนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่จะได้แต้มมานี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่วิธีเดียวนะครับซึ่งมันมีหลายวิธีด้วยกันแต่วิธีหลักๆนะครับที่ได้เยอะและได้หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่5วิธีแล้วกันนะครับที่ผมจะมาบอกทุกคนในวันนี้เริ่มตั้งแต่วิธีที่1นะครับก็คือการสังหารนั่นเองนะครับหรือว่าการ kill นั่นเองซึ่งวิธีนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องยิงใช่ไหมครับเราก็ต้องสังหารหา kill ใช่ไหมครับซึ่งในจุดนี้แหละก็จะได้แต้มมานั่นเองนะครับผมซึ่งแต้มตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับนี่ถ้าหากว่าเราเนี่ย kill ได้มากเท่าไหร่นะครับแต้มของเราก็จะเยอะมากเท่านั้นนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะรวมไปถึง assist ด้วยนะครับเพราะว่า assist เนี่ยก็คือการช่วยเหลือนั่นเองเวลาเรายิงไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเพื่อนเรามาลัดเนี่ยนั่นแหละครับเขาเรียกว่า assist นะครับเราก็จะได้แต้มในส่วนนั้นไปด้วยนะครับผมซึ่งแต้มในส่วนของการสังหารเนี่ยน่าจะเป็นแต้มหลักเลยก็ว่าได้นะครับ2ก็คือการชุบชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งการชุบชีวิตเนี่ยก็รวมถึงการเป็นหมอและก็ไม่เป็นหมอด้วยนะครับซึ่งการชุบชีวิตหรือว่าการดึงเพื่อนทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะได้แต้มมาเยอะพอสมควรเช่นกันนะครับแทบจะไม่ต่างกับสังหารเลยนะครับผมทุกคนอันนี้ถ้าหากว่าใครเป็นสายหมอเนี่ยก็น่าจะดีมากๆนะครับเพราะว่าการชุบเนี่ยก็ถือว่าช่วยเพื่อนและเพื่อนก็ชอบเราด้วยนะครับเพื่อนก็จะชวนเราเข้าตี้ตลอดนะครับเพราะว่าหมอมันขาดแคลนมากๆนะครับ <laughs> และนั่นแหละครับผมการชุบชีวิตก็ถือว่าได้แต้มเยอะพอสมควรครับผม3คือการพังรถนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าการพังรถเนี่ยมันก็ถือว่าทำยากนะครับแต่ว่า Engineer เนี่ยเวลาเราใช้ AT4 หรือว่าที่เราเรียกกันแบบ RPG นั่นแหละนะครับผมหรือ skill ต่างๆนะครับก็สามารถพังรถได้ซึ่งการพังรถนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับอันดับแรกเนี่ยถ้าหากว่าเราทำความเสียหายเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเราทำลายสำเร็จเนี่ยก็จะได้แต้มเยอะกว่านั่นเองนะครับผมทุกคน4วิธีนี้ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือเหยียบจุดครับผมใช่ครับผมการยืนจุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้แต้มเหมือนจะน้อยนะครับแต่จริงๆถ้ายืนนานนะครับได้แต้มเป็นพันนะครับผมทุกคนคือบอกเลยว่าการเหยียบจุดเนี่ยมันได้แต้มเยอะนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยคนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะวิ่งเข้าหาจุดด้วยนะครับเราเนี่ยก็จะอยู่ในจุดได้ทั้งแต้ม
Okay.
kill นะครับแล้วก็ได้ทั้งแต้มการเหยียบจุดนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าได้แต้มเยอะมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเลยนะครับไปแอบเนียนหรือว่าเข้าจุดก็สามารถได้แต้มเอาไปใช้สอยได้นะครับผมทุกคน 5เหลืออันดับสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือการปักเกิดนั่นเองนะครับผมทุกคนเอาจริงแล้วการปักเกิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ได้แต้มก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นสาย
Okay.
recon เนี่ยหรือว่าสายปักเกิดเนี่ยก็จะได้แต้มไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการนะครับก็คือการปักเกิดใหญ่นั่นเองนะครับผมจริงๆการปักเกิดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายเรื่องของการใช้แต้มเอาแต้มไปใช้ยังไงนะครับมาผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า point หรือว่าแต้มที่เราเอามาได้เนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือการเบิกรถนั่นเองนะครับซึ่งการเบิกรถเนี่ยเราสามารถเลือกรถได้หลายคัน มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับแล้วก็บอกนะครับว่ารถแต่ละคันนี้เนี่ยใช้งานยังไงนะครับและมีลักษณะเด่นและก็ลักษณะด้อยตรงไหนนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแยกให้อีกทีนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยการเบิกรถก็ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าหากว่าใครขับรถเก่งหรือว่าอยากจะฝึกขับรถนะครับแนะนำว่าให้เบิกมาใช้เลยนะครับผมอันดับที่ 2 ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลยนะครับก็คือการปักเกิดนั่นเองซึ่งการปักเกิดใหญ่นะครับโหได้แต้มเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ใช้แต้มแค่ 7,000 นะครับแต่ว่าปักให้เพื่อนเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์มากๆนะครับซึ่งการปักเกิดนะครับมันจะต่างจากการปักเกิดแบบ recon นะครับก็คือการปักเกิดแบบนี้นะครับเพื่อนในทีมของเรานะครับสามารถเกิดได้ทุกคนนะครับในทีมนะครับไม่ใช่ในตี้นะครับในทีมที่อยู่กัน 12 คนนะครับสามารถเกิดได้ทุกคนนะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการเข้าจุดหรือว่าตรึงจุดนะครับซึ่งการปักเกิดเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมส่วนที่ 2 ก็คือปูพรม smoke นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเรียกนะครับระเบิดควันนะครับให้มาปูพรมในจุดที่เราต้องการที่จะเลือกนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์จริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ smoke ปิดจุดหรืออะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราไม่ได้นัดเพื่อนหรืออะไรเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากๆนะครับในส่วนนี้ก็มาบอกให้รู้เฉยๆนะครับ <laughs> ในส่วนต่อไปก็คือ Artillery Barrage Salvo นะครับจะเรียกอะไรก็ได้นะครับผมในส่วนในเกมนี้เนี่ยหลายๆคนก็เรียก barrage นะครับบางคนก็เรียก salvo นะครับบางคนก็เรียกว่า Artillery นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะสะดวกเรียกแบบไหนแต่ว่าในส่วนนี้นะครับตั้งแต่อัพ patch มานะครับในส่วนนี้มีประโยชน์มากๆเพราะว่ารัศมีระเบิดเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับทำให้มีโอกาสที่จะสังหารศัตรูเนี่ยได้มากขึ้นเช่นกันนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับในการใช้ barrage salvo ก็คืออย่าใช้ในจังหวะสุดท้ายนะครับเพราะว่าเพื่อนของเรานะครับที่มีแต้มใช้ถึงนิวเคลียร์เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนเรามีแต้มที่จะแบบสามารถเอาชนะได้แต่ว่าเราไปลง
Okay.
barrage salvo บังเนี่ยเพื่อนของเราไม่สามารถลงนิวเคลียร์ได้นะครับมาสู่อันดับสุดท้ายนะครับก็คือนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมขออนุญาตเรียกแบบนี้นะครับเพราะว่าโดนใจสุดๆแล้วนะครับเพราะมันแรงมากนะครับผม <laughs> อันนี้เนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเป็นตัวพลิกเกมได้หลายช็อตมากๆนะครับเพราะว่านิวเคลียร์นี้เนี่ยใช้แต้มเยอะที่สุดแล้วนะครับในการเรียกเนาะและถ้าหากว่าเราใช้แต้มเรียกนิวเคลียร์ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเลือกจุดอะไรแบบนี้นะครับแล้วนิวเคลียร์เนี่ยก็จะลงมาแบบบึ้มนะครับ คือกระจุยกระจายนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องลงแบบดูรัศมีด้วยนะครับว่าลงถูกจุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะทุกคนเอาละครับผมทุกคนครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Delta Academy ในวันนี้นะครับเป็นการแนะนำสั้นๆนะครับให้กับมือใหม่จะได้เข้าใจนะครับว่าการเก็บแต้มเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้างแล้วก็แต้มเนี่ยเอามาใช้แบบไหนบ้างนะครับลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำแต้มนะครับมีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกนะครับผมยิบย่อยนะแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่5 choice ที่ผมพูดไปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหลักๆจริงๆแล้วแหละถ้ารู้แค่นี้ก็เล่นเกม Delta Force Mobile ของเราได้อย่างสนุกและก็มีความรู้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน EP หน้าว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ